Yo what's up โอเคกลับ กันมาที่ part 2นะพี่น้องครับ โอเค part แรกก็เอาสักกูเกือบตายเลยเย็ดเค <sighs> หนักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวผมต้องหาพวกทองแล้ว โอ้แมงมุมชิบหายแล้ว นะเดี๋ยวช่วงนี้เราก็น่าจะหาพวกเหล็กไปน่าจะอัพป้อมปืนให้มากที่สุดนะโอเค เดี๋ยวผมจะเอาอะไรตีดีโอเค เอาขวานตีเลยจามจามจามไปเพื่อนตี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  ไว้ เฮ้ยโหขวานเกือบพังขวานเกือบพังเดี๋ยวเฮียขวานกูเกือบพังเลย ไอ้แมงมุมน้อยเจ้าแมงมุมน้อยมาดิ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 ปืนยิงไปเพื่อนปิ้วปิ้วมึงยิงดิ โอเค เฮ้ย เอาโอเค มา เดี๋ยวผมครับที่อันนี้ดีกว่า ที่ซื้อของต้องใช้เงิน ผมจะหาเงินมาจากไหนอ่ะ ต้องไปหาวิ่งเอาเงินแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่คาบอะไรเลยเดี๋ยววิ่งหาสักครู่แล้วกัน เดี๋ยวเผื่อจะดงเผื่อจะได้โอ้เอ้า มันก็อยู่ใกล้ๆนี่หว่า เอาค้อนทุบแม่งนี่ <laughs> เอาเหล็กจามออกเปาะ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  โอเค part นี้ผมคิดว่าน่าจะหนักกว่า part แรกอีกนะเนี่ยเพราะว่ายิ่งวันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็น่าจะประสบพบเจอกับ <laughs> ฝูง monster ขนาดใหญ่นะ <laughs> ผมนี่แทบจะเป็นลมเลยพี่น้องครับพี่น้องครับเดี๋ยวเราสร้างป้อมปืนไว้สัก 2-3 ป้อมนะ แค่นี้ผมคิดว่าคงไม่พอเนี่ย เอา ได้หนังมาด้วย โอเค ข้ามมาเลยโอ้ก็จะมืดแล้วด้วยวะ ก็จะมืดเร็วจังวะ โอเคเดี๋ยวตรงนี้ขอปรับมุมมองสักนิดหน่อยนะ โอเค ซื้ออะไรได้บ้างซื้ออะไรได้บ้าง โอเค เอาซื้อได้แค่นี้เองเหรอโอ้โหพี่น้องครับ พี่น้องครับ อะไรกันครับนี่ อย่างน้อยก็น่าจะหา อ้าวอ้าว ชิหายแล้วชิหายแล้ว โอเคซ่อมไปซ่อมไปเพื่อน กระดูกไม้หิน ไอ้ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าวช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้เหี้ย โห ร้ายกาจนักนะพวกมึงร้ายกาจนักนะ โหเอาแล้วพวกมึงเนี่ย โอเคป้อมปืนช่วยชีวิตเพื่อนตีไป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 ดิสวย โอเคเดี๋ยวซ่อมให้เดี๋ยวซ่อมให้เพื่อน โอเคเดี๋ยวซ่อมให้โอเค โอ้พวกมึงนี่อันตรายไอ้พวกซอมบี้หัวกล้วยนะ <laughs> พวกมึงนี่มันร้าย โอเคเดี๋ยวผมขอเอาต้นไม้ต้นนี้ออกแล้วเลยแล้วกัน โอเค เยี่ยม nice เฮ้ยตีตีตี เอ้าชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายจริงๆซะแล้ว เฮ้ย ผมต้องหาอะไรวะเอาอะไรดี อุ้ยได้รองเท้าแล้วนี่หว่ารองเท้าเลย ประแจไม่มี เฮ้ย ประแจต้องใช้เงิน ซื้อเงินซื้อเงินโอ้ย60 บาทไอ้เหี้ย มีไม่พอ อย่าบอกนะอย่าบอกนะ เร็วเร็วเพื่อนเร็ว รีบเช้าหน่อยของกูจะพัง <laughs> ที่ซ่อมกูก็ไม่มีเย็ดเค โอเค ตายดิโอเค โอ้ วัยรุ่นหลงป่าเลยชิบหาย โอเคสุดแมปแล้ว โอเคยังดีนะที่ผมเอาไฟติดมาด้วยนะ ก็น่าจะวิ่งกันละนาวเลยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วป้อมปืนผมก็พังหมดดิถ้าว่างั้นโอ้ ก็ไม่น่าเลยเราไอเราก็ จำได้เพื่อนจำได้ อะไรวะนี่ เนี่ยจะทำยังไงดี โอ้โอ้ อ้าวชิบหายเมื่อกี้ใครผ่านอ่ะใครไม่ผ่านนะมึงน้อย เฮ้ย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  เฮ้ยหาบ้านไม่เจอจริงๆไอ้เหี้ย ไม่เอาดิสุดหนักแล้ว โอ้โห โอ้โหโอ้โห มากันเป็นกองทัพมากันกองทัพแปรเปื้อนวิ่งกระดุดทันได้จะว่าตะวันเก่งไงล่ะไอ้คิตตี้ อย่าบอกนะพวกมึงเนี่ยนะไอ้เหี้ย อย่าตี อย่าตี จุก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 นี่ เย็ดเย็ด อ่ะชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับพี่น้องครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยซ่อมด่วนซ่อมด่วนไอ้เหี้ยป้อมปืนกูแตกไอ้เหี้ย ไม่ ป้อมปืนแตกได้ไงเพื่อน เฮ้ยอย่าแตกอย่าแตก ห้ามแตกตัวนี้ห้ามแตกเพื่อน ซ่อมซ่อมซ่อมโอ้ โห เกือบ เอาไปเพื่อน กระดูกมี7เลยเหรอโอเค โอเค อ้าวมืดแล้ว มืดแล้ว โอเค อัปเกรดไปเพื่อนอัปเกรดป้อมปืนไป เราจะโหดและทนทานขึ้น อัพเลยไม่วะ ไม่เดี๋ยวผมขออัพเกรดป้อมปืนใหญ่เลยดีกว่าเพื่อน จะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะ โอเคอัพรั้วไป อัพรั้วไป ปืน ป้อมปืนเราก็น่าจะ เสถียรขึ้นนะ ในการจ่าย damage โอเคเดี๋ยวผมขอปรับแสงก่อนไม่เห็นนะมันมืด ที่เก็บของเหรอ น่าสนใจอยู่นะที่เก็บของ เดี๋ยวยังไม่รู้จะเอาอะไรต่อดีนะ โอเคเดี๋ยวปรับมุมมองแป๊บนึง ถ้าป้อมปืนอีกสักอันก็น่าสนใจดีนะ ก็ไม่ได้แย่นะเนี่ย ชิบหายแล้ว ถ้าผมวาง อันนี้ ก็น่าจะ วางต้นไม้แล้วก็น่าจะให้ผีเข้ามาทางเดียวเนาะถึงจะ เป็นการเข้าทางเดียวเวลา จ่าย damage ก็น่าจะจ่ายแบบ ทีเดียวไปเลยนะต้องไม่ได้จ่ายรอบๆมันถึง การจ่าย damage เราไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ โอเคน้ำ ขอตักน้ำเลยแล้วกันเพื่อนโอเคให้ป้อมทำหน้าที่ไป โอเคป้อมเราก็โหดขึ้น เราต้อง ช่วงแรกช่วง หลังจากวันที่10ไปแล้วน่าจะหนักนะเนี่ยผมคิดว่า หนักเหี้ยๆด้วย โอเค ต้องกินข้าว ต้องกินข้าวแต่ไม่มีข้าวให้กินไอเด็กเหี้ย เดี๋ยวโอเคทั้งตีเหล็กมาเลย ทั้งตีเหล็กทั้งตีเหล็ก โอเคทั้งตีเหล็กมา เพชรใช้4ซื้อเลยซื้อเลยไหม โอเคซื้อเลยก็ได้ หาของต่อไปหาของต่อไป ถ้าผมคิดว่าน่าจะเอาอีกสักอันหนึ่งไหม ป้อมมันก็น่าจะแบบ ก็น่าจะเก่งขึ้นอ่ะ ก็น่าจะรับมือกับพวกซอมบี้หรือว่ากับ monster ทั้งหลายแหละ โอเค เดี๋ยวขอไม้ด้วยนะ ไม้ไม้ไม้โอเค ไม้ไม้เพื่อนไม้ กินกิน กระดูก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 โอเค มาให้เยอะมาให้เยอะกระดูกเพื่อน กระดูก ตีตีตีโอเค ตีตีตี ตีเข้าไปตีเข้าไปตีเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  โอเค ข้างบนนะ อุ้ย โอ้โหได้แร่ด้วยเฮ้ยเคโอ้โหจะแจ็คพอตเลยอย่าดูอย่ารู้อย่ารู้อย่ารู้ ได้มาสี่ก้อน แมงมุม โอเคเหล็ก เราก็จามเหล็กกันไปเลยจามเหล็กกันไปเลย แมงมุมไอ้โง่ไอ้แมงมุมไอ้โง่ ไม่แหลกกูหรอก โอเค ไม่มีโอ้โหเจอทอง แต่ไม่มี เพชรนะยังไม่เห็นเพชรเลย โอเคอุ้ยอุ้ย อย่าบอกนะ แค่บอกแป๊บเดียวก็ได้นะอย่าบอกเลยโอ้โห ฉันนั้นมันดวงดีจริงๆเลยพวกนายดูนี่สิ โอ้ สมพงปากไปเลยพี่น้องกลับ ไอ้กระดูกกระดูกกระดูกเพื่อน หวังว่าครั้งนี้ผมน่าจะไม่หลงทางอีกนะ เดี๋ยวผมต้องสร้างแคมป์ไว้แล้ว เดี๋ยวต้องหาหนังอีกสัก2ชิ้นนะเพื่อสร้างแคมปิ้ง แคมปิ้ง โอเค diamond diamond โอเคผมว่าน่าจะพอแล้วน่าจะวิ่งกลับบ้าน ถึงบ้านก็น่าจะอัปเกรดของอุปกรณ์ แล้วก็น่าจะอัปเกรดป้อมปืนแล้วก็ รอให้มันดึก โอเค วิ่งไปเพื่อน วิ่งเหมือนไม่ตอนวิ่งเหมือนไม่ตอนวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียม ตัดไม้ไปด้วยเลย โอเคฉันเข้าใจว่านายหิว โอเคมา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  ชิปหายแล้วชิปหายแล้ว บ้านฉัน เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเป็น part นี้เป็น part ที่หนักชิบหายเลยหลงทาง3ครั้งมึงบ้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยคิดว่า สมองปะทองชิบหายเลยตัวฉัน โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ